แล้งจัดในรอบทศวรรษ พี เอ ร่วมมือทัพบกและพันธมิตรพิชิตภัยแล้ง เมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานแถลงข่าวและเปิดโครงการ ราษฎ์ รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ หรือพลมสองรอโดยนายสาธิตรุ่งจิรัตนานนท์รองผู้ว่าการกิจการสังคมและสิ่งแวดล้อม พี เอ ร่วมแถลงข่าว โครงการดังกล่าวมี ห้า หน่วยงานหลักร่วมกันทำงานได้แก่ กองทัพบก พี เอ การประปาส่วนภูมิภาค บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ขาดแคลนแหล่งน้ำสะอาดที่ใช้ในการอุปโภคบริโภค ซึ่งการให้ความช่วยเหลือจะมีขึ้นระหว่างเดือนมีนาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยตัวแทนทั้ง ห้า หน่วยงานได้ร่วมกันขึ้นเวทีแถลงถึงเป้าหมายและแผนการดำเนินงานที่สอดประสานกันทุกฝ่ายตามกำลังความสามารถของแต่ละองค์กร โดยกองทัพบกสนับสนุนด้านกำลังพล ยานพาหนะ รถประปาสนาม รถบรรทุกน้ำ เครื่องมือ และอุปกรณ์ต่างๆ เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภคทั่วประเทศ มีศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกเป็นแกนกลางในการประสานความร่วมมือ สำหรับ พี เอ จะให้การสนับสนุนค่ากระแสไฟฟ้าบริเวณจุดจ่ายน้ำถาวร ตามรายชื่อที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นผู้กำหนด ซึ่ง พี เอ ดูแลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นับถึงปีนี้เป็นเวลา สิบหก ปีแล้ว ปีนี้ก็เช่นกัน โดย พี เอ เต็มใจและเตรียมพร้อมให้การสนับสนุนกระแสไฟฟ้าอย่างเต็มที่ หลังจากแถลงข่าวแล้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้ทำพิธีปล่อยคาราวานรถบรรทุกน้ำออกช่วยเหลือประชาชนต่อไป ทั้งนี้นับถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สรุปจังหวัดที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งจำนวน ยี่สิบสอง จังหวัด หนึ่งร้อยสอง อำเภอ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตำบล ห้าพันแปดสิบห้า หมู่บ้าน ในส่วนของภาคประชาชนต้องใช้น้ำอย่างประหยัด เตรียมสำรองน้ำไว้อุปโภคบริโภค เกษตรกรควรวางแผนเพาะปลูกพืชให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำและแผนการจัดสรรน้ำในพื้นที่โดยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ทางสายด่วนนิรภัยของปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง